ค่ะ สวัสดีท่านประชากลิ่นหอมและเพื่อนเพื่อนสมาชิกวินเนอร์ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวอรุณรัศมีมูลโมกค่ะ มีโรคประจำตัวที่เป็นประสบการณ์ที่จะมาเล่าให้ฟังบ้างเล็กๆน้อยๆก็คือค่ะเคยเป็นโรคซีสต์ค่ะเป็นซีสต์ที่มดลูกค่ะแล้วก็เมื่อปี47ถูกตัดปีกมดลูกไปข้างหนึ่งเพราะว่าทนความปวดไม่ไหวมันขนาดใหญ่ประมาณลูกปิงปองแล้วอะค่ะ
อืม
แล้ว พอ รักษาทางการแพทย์แล้วค่ะแล้วก็แพทย์ก็ไม่ได้ยืนยันว่ามันจะหาย แล้วมันจะกลับมาอีกแล้วมันก็กลับมาอีกจริงๆค่ะก็เมื่อประมาณปี60เนี่ยค่ะก็มีอาการอีกคือเวลามีประจำเดือนมีรอบเดือนแต่ละครั้งมีประมาณ 8-10 วัน แล้วก็ ในแต่ละวันเนี่ยเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยมาก คือเป็นจนขยาดเลยไม่อยากเป็นประจำเดือนเลยอะแล้วก็ ไปตรวจที่โรงพยาบาลก็เหมือนเดิมเขาก็อัลตราซาวด์แล้วไปเจอที่เก่าที่มันถูกตัดไปอะค่ะข้างเก่าอะที่ตัดปีกมดลูกไปแล้วข้างหนึ่ง แล้วก็ขึ้นใหม่อีกข้างหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ก็จะถูกตัดอีกแล้วแล้วทีนี้ก็ เขาให้รักษาโดยการ กินยาเป็นฮอร์โมนนะคะทางการแพทย์เขาไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ก็พอทานไปก็ ดีขึ้นบ้าง เป็นบ้างก็ไม่หายขาดค่ะก็แล้วทีนี้ล่าสุดเนี่ยที่มารู้จักเอโดซีได้เนี่ยก็เพราะว่ามีอาการอื่นๆตามมาด้วยเช่นนอนอยู่ตื่นมาตีสี่ตีห้าเนี่ยเพดานหมุน แล้วก็ แพ้อากาศ ทีนี้คุณทิติมาแนะนำให้มากินเอโดซีก็รู้ต่อมาจากคุณวิยดาทีมงานพี่ตู่พี่เสรีเนี่ยค่ะก็พอทานเอโดซีไปแล้ว จากที่แพ้อากาศง่าย ก็ ดีขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์แล้วลืมผ้ากันฝนเวลาฝนตกเนี่ย จากที่ว่าถูกฝนแล้วจะขอบตาร้อนน้ำมูกจะไหลเลยอะไรเงี้ยก็ไม่เป็น ก็ดีขึ้นมีภูมิต้านทานที่สูงขึ้นแล้วก็อย่างเรื่องรอบเดือนประจำเดือนเนี่ย ที่เคยเป็น8วันถึง10วันเนี่ยก็ลดลงเหลือ5วันเต็มที่5วัน ช่วงนี้ค่ะแล้วก็เคยเป็นแบบเดือนนึงเป็น2ครั้งต้นเดือนท้ายเดือนอะไรเงี้ย มันก็ดีขึ้นก็เหลือแค่เดือนละครั้งเหมือนชาวบ้านเขาแล้วค่ะ